เวลาไปบ้านพ่อเนี่ยจะต้องกินอะไร แบบที่บ้านแต่ว่าขอนะ เรามากรุงเทพทั้งที
สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาทำเต้าฮวยนมสดกันนะคะ ส่วนประกอบมีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ มีน้ำเปล่า ผงวุ้น เกลือป่น น้ำตาลทราย นมข้นจืด แล้วก็ตัวฟรุตสลัดยี่ห้อใบเฟิร์นนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เอาแช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะคะ 10 นาทีเปิดแก๊สกันเลยนะคะ เราคนให้ผงวุ้นละลายนะคะ ต้มจนใสค่ะ ค่ะวุ้นของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่นมข้นจืดลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เขาเดือดอีกทีนึงก็ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะเขาเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกลงจากเตาแล้วเราจะตักใส่ถ้วยกันนะคะ ค่ะ ถ้วยที่เราใช้จะเป็นถ้วยขนาด 5 ออนซ์นะคะ เป็นถ้วยแบบนี้ แล้วก็ฝาโดมค่ะ ปิดแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทกันเลยค่ะ ใช้เหยือกในการเทเหมือนเดิมนะคะ เทประมาณขอบถ้วยเลยนะคะ ค่ะ เราเทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเขาก็จะแข็งขึ้น แล้วเราจะมาตักหน้าฟรุตสลัดใส่กันค่ะ ค่ะ เต้าฮวยเราก็แข็งตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นฟรุตสลัดใบเฟิร์นกัน ใช้ยี่ห้อนี้จะกินดีนะคะ
จริงๆไม่ร้อนนะไม่ค่อยร้อนนะ ใช่ใช่
ตักใส่ประมาณเต็มแก้วนะคะ
อ๋อ แฟนวันนี้เอาแฟนมาด้วย สวัสดีครับ พระเอกมา
เราก็ปิดฝาเลยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ